สวัสดีเด้อลูกเต้าทุกคนที่มาเยี่ยมแม่มื้อนี้แม่ก็ขอขอบ ภูมิใจที่สุดในตัวของหมู่เจ้าเด้อแม่ก็บ่เคยเห็นหน้าได้ยินแต่แสดงแม่ก็เลยแนมเบิ่งอยู่ว่าไผใดน้อสิมาเห็นหน้าแม่ว่าจั่งซี้ก็ได้เห็นมื้อนี้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงลูกๆทุกคนเด้ออยู่ดีมีสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยก็อย่าให้มีให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้อลูกเด้อ แม่ก็บ่มีหยังผากเล็กๆน้อยๆสิผากเล็กๆน้อยๆจักหน่อยแต่บ่มีผญาเด้อลูกเด้อแม่เต็มข้องเก่าอีสานแม่มีอยู่ เอาตัวนี้เนาะ
จ้า
สาธุ
หวัดดีครับแม่แม่อันมี ผญาเก่าๆโบราณโบราณที่แม่สิเว้าให้ลูกให้หลานเพื่อได้สืบสานวัฒนธรรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านเก่าๆไว้ให้ลูกให้เต้าได้ได้ฟังเนาะแม่เนาะ ครับ
แต่มันสิเป็นก้อนก้อนก้อนได้ออกทั้งลำเลยลูกแม่แม่เว้าผญาบ่เป็นเออเออเนาะ
ครับ ได้ได้ครับ ครับ
สาธ
ทุอ่าขอบคุณหลายๆครับคุณแม่
ุ เปิดวจีเรื่องเขาเว้ามาแต่ของอีสาน คนโบราณเพิ่นกล่าวขานเดาไว้ว่าขันแม่นมีเนาะผลไม้หัวปีออกก่อน เป็นบักงอบักแง้วหรือว่าบักกะทอนมันเผือกกะช่างตาม มีบักแตงบักน้ำผักบัวหัวหอมเพิ่นผู้คนทรงศีลจังสิมีสิทธิ์ใด นำขึ้นไปถวายเจ้าผู้ทรงศีลได้กินก่อน ประกันความเดือดร้อนท่านหายดอกแก่เฮา ประกันความเดือดร้อนท่านหายแก่สวนเป็นมงคลล้วนๆให้ทานผู้ทรงศีลเฮาจังกินที่หลังบัดเมื่อทานไปแล้ว อย่าเป็นแนวน้ำเชื่อเว้ากล่าวตอแหลอย่าเป็นคนโลเลปากข้อแข็งกา อย่าได้พาโลเว้าเถียงหัวเฮากันนาบดา มีวาจาอ่อนน้อมความเว้าก็อ่อนหวานยามจิตตาปากตาในเว้ามวนชวนหัวอย่าได้ตัวคนเขาผู้ผ่านกายมาไกล เว้าอันใดก็ให้จริงคือเว้าสมความถือกองอย่าเป็นคนจองหองเคียงพ่อแม่บ่เว้นแดงเศร้าอยากค่าย อย่าเป็นคนปากหายเอิ้นสาวหาผีปากบ่ดีโสมมจมหาแต่ทางปล่อย เว้าลอยลอยล้มลีนไผเห็นเพิ่นสีเสื้อปากไปอยู่เหนือใจหังมาดอกอยู่ใจ สิเอาได้บนจังใด ข้อที่สามนั้นเพิ่นว่าไว้หิงซาบูซาเฮือนบ่มีเปิงพากะซ้ำเป็นเฮือนทางย้อนมาทางเฮานั้นบ่สำคัญเป็นหม่องเพิงมือได้ดีพากันชวนลูกเต้าลงทองพุทธมนต์ ความโชคกะสิพ้นเหินห่างไกลหนีย้อนเอาทำความดีขอว่าความดีคุ้ม สีบ่ตกหลุมห่วงมูหาเขาห่มใจมีแนวยึดมั่นเอาไว้ดอกอย่างดี ห้องที่สี่นี่แปลกประหลาดเหลือหลายมีอุบายโวหารหอนกะล้ำคำแค่สู่คนเก่งยาน ก่อนที่เขาบนนอนจะสาใส่ล่างตีนเหลวจังค่อยนอน แม่นว่ามีผ้าค้อนหอกหาวแล้วแหลมคงมหันมาหกคบตีปีปน ย้อนว่าคนถือเหียก็ถือของขันความเก่า <coughs> บุญสิมาสอยคำบัดคุณเจ้าที่รักษาข้องที่หามินวันพาวันโกน <coughs> ให้สมมาที่ไพ่แม่วันใดประตูห้องเตรียมสิ่งของควรค่าสมมาก่อนเจ้าพักสู่เล่ากับคำพร้อมบูชาได้ดอกดังกัน <coughs> หอดวันศีลดันในเจ้าตั้งต่อทำบุญบุญยามเช้าตักบาตรจังหัน บุญกลางวันในแตงเพนค่อยคำ บุญยามค่ำเจ้าเก็บดอกไม้บานคำมาบูชาธรรม เก็บดอกไม้หมอบใจผัวแพงยามกินข้าวให้ผัวแพงเพิ่นกินก่อนจนมาเหลือแต่กาก <laughs> หลาจังค่อยซิมหอดวันศีลเนี่ยพากันตอกดิ่มใจอิ่มอยู่ในศีลหีข้องควรหูนางอย่าดูได้นิ่งนางเอาใจใส่พวงมาลาคันดอกไม้หาไว้ แม่นแต่งผ้าคันหาไว้แม่นแต่งผ้าเอ้ยเด้อ คนเฒ่าเนาะ ล่ำกับเฒ่าล่ำเลย
ครับเมื่อมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่แม่ชื่อหยังน้อแม่
จ้า ซื้อยายเคียม
โอ้ยายเคียมบ้านไหนเกาะนี่
ป่านของงัว
บ้านหัวงัวเนาะ
จ้า
ครับเพิ่นลำให้ฟังก็ม่วนๆครับพี่น้องเนาะเอาบ้านหัวงัวตำบล
ตำบลบัวสูง
บัวสูงเนาะ
แม่น
วังหินศรีเกษกันเองนี่เนาะครับครับผม
เออเออ เออ
เอาครับมื้อนี้ครับอืมสิได้
กะ
เบิ่งเวลาเวลามืดเอาแล้วแล้วเนาะออดหลอดแอดแลดเพิ่นว่าสั้น